เอาใจคนเทรดสั้นทุนน้อย แต่อยากได้กำไรแล้วฝึกวินัยจากเงินไม่มากนะครับ เราสามารถทำได้ไหมด้วยทุนเพียงแค่ 10 เหรียญก็ต้องบอกว่าทำได้นะครับ เพราะว่า 10 เหรียญเนี่ยถ้าออก 0.01 เราสามารถทนได้ 1,000 จุดนะครับ ถ้าเราเลือกที่จะ SL ที่ 300 จุดต่อไม้เราจะเทรดได้ 3 ครั้งนะครับ แต่ทุกๆ ครั้งที่เราทำกำไรได้ 1 เหรียญพอร์ตเราก็จะทนได้มากขึ้นนะครับ แนวทางในการปั้นพอร์ตจาก 10 เหรียญเป็น 100 เหรียญ โดยที่เราจะเก็บแค่ 100 จุดต่อการเทรด 1 ครั้ง โดยวันหนึ่งเนี่ยเก็บประมาณ 3-5 ครั้งนะครับ ในที่นี้จะยกตัวอย่างเพียงแค่ 3 ครั้งต่อวัน ขอแค่ 100 จุด 3 ครั้งต่อวัน นั่นก็คือถ้าพอร์ตเรา 10 เหรียญ เราเอา 100 จุดต่อ 1 ไม้ โดยที่ออกหลอตที่ 0.01 นะครับ เราจะได้กำไรครั้งละ 1 เหรียญ ถ้าเราเทรดวันละ 3 ไม้นะครับ ก็คูณ 3 เข้าไป ก็จะได้ 3 เหรียญนะครับ เดือนหนึ่งเราเทรดอยู่ 20 วัน ก็เอา 3 เหรียญคูณ 20 วันเข้าไป ก็จะได้ 60 เหรียญ เมื่อเราได้ 60 เหรียญมาแล้วนะครับ สิ่งที่เราจะทำต่อไปคือเราทำเหมือนเดิม พอร์ต 10 เหรียญออก 0.01 ตอนนี้พอร์ตเราโตมาที่ 60 เหรียญ เราจะต้องเปลี่ยนจาก 0.01 เป็น 0.06 นะครับ แล้วเก็บกำไร 100 จุดเท่าเดิม โดยเก็บระยะกำไร 100 จุดนะครับ คูณด้วย 0.06 นะครับ เราก็จะได้กำไรต่อไม้เนี่ย 6 เหรียญ จะเห็นว่าเราทำกระบวนการเดิมซ้ำนะครับ ถ้าผ่าน loop แรกด้วยการเทรดเก็บ 100 จุดทุกๆไม้ได้นะครับ การออกหลอต 0.06 เก็บ 100 จุด มันก็เป็นเรื่องเดิมเพียงแค่เพิ่มหลอตขึ้นมานะครับ ถามว่ามีความเสี่ยงไหมในการออกหลอต 0.06 ในพอร์ต 60 เหรียญ ค่อนข้างเสี่ยงครับ แต่เราเสี่ยงแค่ทุนของเราเพียงแค่ 10 เหรียญ ใครจะถอนออกก่อนก็ได้ 10 เหรียญที่เป็นทุนเรา แต่ในที่นี้ก็คือ run ต่อเนื่องไปเลย โดยการใช้พอร์ต 60 เหรียญเทรดต่อไปในเดือนถัดไปนะครับ ตอนนี้เราได้กำไรต่อไม้ 6 เหรียญใช่ไหมครับ เราเทรดต่อวัน 3 ไม้ก็คูณ 3 เข้าไป เราก็จะได้ต่อวัน 18 เหรียญนะครับ 18 เหรียญเราคูณไปที่ 20 วัน นั่นก็คือ 360 เหรียญ จะเห็นว่าภายใน 2 เดือนเนี่ยพอร์ตเรา 10 เหรียญนะครับ โตขึ้นมาเป็น 360 เหรียญ เพียงแค่เราเก็บ 100 จุดแต่เพิ่มหลอต ความเสี่ยงเราอยู่ที่แค่ 10 เหรียญ แต่อย่าลืมนะครับว่าเราจะมีช่วงที่เรา SL ด้วย วันไหนที่เรา SL เราเทรดต่อวัน 3 ครั้ง แต่ถ้าเรา SL ติดกัน 3 ครั้งให้หยุดการเทรดนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูเงื่อนไขในการเข้าเทรดกันเลยนะครับ เข้ามาที่แทรกนะครับ ไปที่ Indicator มาที่โหมด Bill William นะครับ วันนี้เราจะใช้ Alligator นะครับในการเทรด คลิกเข้าไป ตั้งค่าตามคลิปได้เลยนะครับ สีก็ตามใจชอบนะครับ วิธีเป็น exponential มันก็คือการใช้ EMA 3 เส้นนะครับมาเป็นตัวช่วย monitor กราฟ เราจะใช้การตัดกันของ EMA ก็ได้ แต่ในที่นี้จะใช้เป็นโซนของการเข้าออเดอร์ แล้วก็การเฝ้าระวังในการเข้าเทรดนะครับ กดโอเคเข้าไปจากในกราฟนะครับ สิ่งที่เราจะรอคอยเมื่อกราฟอยู่ใต้ EMA ทั้ง 3 เส้นนะครับ เราจะรอให้เกิดแท่งคู่แบบนี้นะครับ เขียวและแดง เราก็เปิด sell โดย SL ที่ High ก่อนหน้าได้เลย เก็บระยะ TP ที่ 100 จุดนะครับ นี่วิ่งมาถึง 200 จุดนะครับ โดยรวมก็คือเก็บ TP1 ได้ ใครจะเอาไปปรับใช้เก็บ TP1 ก็ได้ หรือถ้าไม่อยากใช้การวัด RR แบบนี้แบบ Fibo นะครับ ก็เก็บ 100 จุด 100 จุดแบบง่ายๆ ชิวๆได้เลยนะครับ การวัด 200 จุด ถ้าเกิดว่า spread ของเพื่อนๆ พี่ๆ กว้างนะครับ ก็เราก็จะเก็บอยู่ที่ประมาณ 140 จุดประมาณนี้นะครับ แต่สำหรับใครที่อยากได้โบรกเกอร์ที่มี spread ต่ำๆนะครับ ก็ลองคลิกไปดูตรง description ก็ได้ครับ เป็นโบรกเกอร์ที่ผมใช้อยู่ spread เพียงแค่ 12 จุดเท่านั้นเองนะครับ ใครที่ยังอ่านเทรนไม่เป็นนะครับ ยังไม่มีระบบเทรดเข้ามาเป็นสมาชิกของช่อง YouTube ได้นะครับ ในระดับ Gold ผมก็จะมีวิเคราะห์รายวันให้ แล้วก็มีระบบเทรดใน Time Frame H1 ให้ หรือถ้าใครเข้ามาแล้วมีปัญหาอยากปรึกษาก็สามารถปรึกษาเป็นการส่วนตัว ด้วยการทักแชทเข้าไปที่เพจ Facebook ได้นะครับ เทรดด้วยกัน 1 เดือนนะครับ ผมก็จะมีซิกให้บ้างเป็นบางครั้งนะครับ อย่างจุดเข้าที่ run trend มารอบหมื่นจุดที่ sell ลงมารอบหนึ่งแล้วก็มี buy ขึ้นไปณปัจจุบันนี้อยู่ที่ 16,000 นะครับ ก็ยังไม่ได้ปิดไม้ buy เลยนะครับ แต่ต้องบอกว่าไม่ได้เน้นเป็นเรื่องของการส่งซิก นอกจากว่ามีเงื่อนไขที่ชัดเจนจริงๆ หรือจุดเข้าที่เป็นจุด run trend ดีๆ จริงๆนะครับ ก็จะแจ้งเข้าไป ใครสนใจก็สามารถเข้ามาเป็นสมาชิกใน YouTube ได้นะครับ เดี๋ยวไปดูต่อกันเลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราจะรอให้เกิดแท่งคู่ใช่ไหมครับ ยิ่งแท่งแดงสามารถกลืนกินแท่งเขียวได้ในเทรนขาลงเนี่ยยิ่งดีเลยนะครับ แท่งคู่เนี่ยถ้าเกิดใกล้ๆโซนเส้น alligator เนี่ยมันจะมีประสิทธิภาพสูงนะครับ เราสามารถเข้าออเดอร์ sell ได้นะครับบริเวณนี้ นี่นะครับ ตรงจุดนี้ ถ้าเรา sell บริเวณนี้นะครับ กราฟวิ่งมาที่ TP1 ก็ 250 จุด หลังจากนั้นก็เกิดแท่งคู่อีกนะครับ มีเขียวและมีแดง เราก็เปิด sell SL ที่ High นะครับ ตรงบริเวณนี้ก็มีแท่งคู่อีก เขียวและแดงนะครับ เราก็สามารถ sell ได้ ที่สำคัญคือต้องรอให้แท่งเทียนปิดก่อนนะครับ ปิดเป็นแท่งคู่ก่อน เราก็ sell เก็บ TP 100 จุด 100 จุดไปได้นะครับ ตรงบริเวณนี้นะครับก็มีแท่งคู่อีกนะครับ เราก็ sell เก็บ TP 1 ได้นะครับ ตรงนี้วิ่งมาที่ 300 กว่าจุดนะครับ ที่ TP 1 บริเวณนี้ก็มีแท่งคู่อีกนะครับ เขียวและแดงคาบตรงเส้นสีฟ้าของเรา ก็ sell ไปเก็บ TP 1 เท่านะครับ ก็เรียบร้อยนะครับ ตรงจุดนี้มีแท่งคู่จะเห็นว่าเล็กมากนะครับ ถ้าเรา sell บริเวณนี้เราก็โดน SL ไป 1 ไม้นะครับ เล็กๆ หลังจากนั้นกราฟก็วิ่งขึ้นไปนะครับ จะเห็นว่ามีการสร้างแท่งคู่บริเวณนี้นะครับ เรายังสามารถ sell ได้อยู่นะครับ ตรงนี้ก็เก็บกำไรไปได้นะครับ กราฟวิ่งไปที่ 200กว่าจุดนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเมื่อกราฟขึ้นไปยืนนะครับเราต้องหาแท่งคู่ฝั่ง buy จะเห็นว่าบริเวณนี้นะครับ มีการลงมาและสร้างแท่งคู่ตรงนี้เราโดน SL ไป1ไม้นะครับช็อตนี้ ตรงนี้กลับไปเป็นแท่งคู่อีก1ครั้งนะครับเราก็ buy บริเวณนี้นะครับจะเห็นว่าเราออกไม้เยอะมากนะครับ ก็เก็บ TP 1เท่าได้นะครับ หลังจากนั้นเนี่ยกราฟก็ลงมานะครับ ลงมาเสร็จบริเวณนี้มีแท่งคู่อีกแล้วแต่เราโดน SL ตรงนี้อีกนะครับเราก็ได้คืนมาก็วิ่งไป TP 1เท่า หรือใครจะไปขยายระยะ TP ก็ได้นะครับเก็บเป็น TP 1ต่อ 1.5 ก็ได้นะครับเพราะว่าดูแล้วโดยรวม1ต่อ 1.5 ก็ทำได้อย่างง่ายดายนะครับ TP 1ต่อ 1.5 ตรงนี้ก็ขึ้นไปนะครับ จะเห็นว่าตรงนี้มีปิดเป็นแท่งคู่อีกนะครับ ถ้าเรา buy บริเวณนี้ตรงนี้เราก็จะมา TP บริเวณนี้นะครับค่อนข้างไกลนิดนึง ระหว่างทางเนี่ยเราก็จะมีจุดเข้าบริเวณนี้อีก1ไม้นะครับ เผื่อ SL ไว้นิดนึงนะครับ จุดนี้อีกนะครับ ก็รวบกำไรทั้ง3ไม้ได้นะครับ บริเวณนี้เราโดน SL นะครับ1ไม้ ตรงจุดนี้เราเข้าอีกครั้งนะครับกราฟก็วิ่งขึ้นไปได้นะครับตรงจุดนี้มีแท่งคู่อีกแล้วนะครับแค่เรารอนะครับรอได้รอเป็นเย็นพอเนี่ยพอเติบโตแน่นอนนะครับ จุดนี้มีแท่งคู่นะครับเราก็โดน SL ตรงนี้อีกก็โดน SL อีกนะครับ จำได้ไหมครับว่าถ้าโดน SL ติดกัน3ครั้งเราจะพักนะครับ แต่หลังจากนั้นนะครับกราฟก็วิ่งขึ้นมาแล้วก็ปิดเป็นแท่งคู่แบบนี้ เราเปลี่ยนจากหน้า buy เมื่อสักครู่เป็น sell นะครับ ก็ TP ได้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ตรงนี้ก็มีอีกนะครับ เนี่ยนะครับก็เก็บกำไรได้หลังจากนั้นกราฟก็พุ่งขึ้นมาเลยนะครับแล้วก็จะมี ตรงโซนนี้นะครับที่โดน SL ถ้าเราเผื่อ SL ในจุดบริเวณพวกนี้นะครับเนี่ยอย่างจุดโซนนี้โซนนี้นะครับเราก็จะไม่โดน SL เลยนะครับเผื่อไว้สักหน่อยก็ได้นะครับ เพราะว่า ผมก็ไม่ทราบว่า spread ของแต่ละท่านเท่าไหร่นะครับ บางโบรกก็จะมีการถ่าง spread ค่อนข้างกว้างนะครับมาเคลียร์ SL ก็ได้นะครับ เนี่ยถ้าเราเผื่อไว้ประมาณนี้เราก็ไม่โดน SL แถม TP ได้อีกนะครับ ตรงนี้ก็มีแท่งคู่อีกนะครับ แต่ก็วิ่งได้นิดเดียวแล้วก็กลับลงมานะครับก็โดน SL ไปตรงนี้ก็โดน SL อีกนะครับ หลังจากนั้นนะครับก็โดน SL มาที่ 3 ทีนี้เราควรพักนะครับ เราควรพักและปล่อยให้เขาวิ่งไป 1 จังหวะที่เราเห็นแล้วก็จะเข้านะครับ อย่างบริเวณนี้นะครับเป็นบริเวณที่เราพักก็คือ เกิดแท่งคู่บริเวณนี้นะครับเราต้อง buy ใช่ไหมครับแต่เราไม่ buy เราพักการเทรดอยู่นะครับ หลังจากนั้นมีแท่งคู่บริเวณนี้อีกนะครับมีแดงและเขียวบริเวณนี้อีกเราเปิด buy นะครับเราก็ได้กำไรเต็มๆคำเลยนะครับ ก็ถ้าชอบนะครับอย่าลืมเอาระบบไป backtest นะครับ backtest ในกราฟนิ่งก่อนที่จะไป backtest ในกราฟเคลื่อนไหวเราจะได้เห็นภาพชัดๆแบบนี้ว่าพฤติกรรมที่เขาทำซ้ำตอนที่กราฟหยุดนิ่งแล้วเนี่ยมันเป็นแบบนี้นะครับ เราต้องเห็นภาพให้ชัดก่อน เพราะว่าถ้าเราไป back test หรือ forward test เลยเนี่ย เราจะไปสนใจแล้วก็ไปโฟกัสกับการเคลื่อนที่ของกราฟณปัจจุบันนะครับทำให้เราหลุดโฟกัส ก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ